ธรรมะเป็นเครื่องฝืน เป็นเครื่องฉุดลากจิตใจที่ต่ำทราม ให้ก้าวขึ้นสู่ ระดับที่ดี สูงขึ้นเป็นลำดับ นี่ธรรมะเป็นอย่างนั้น จะว่าธรรมะเป็นเครื่องฝืนโลกก็ใช่ ถ้าไม่ฝืนก็ไม่จัดว่าธรรมะเป็นเครื่องแก้กัน เช่นเดียวกับยา เป็นของแก้โรคจะต้องฝืนกับโรคเสมอไป ถ้าหากว่ายา เป็นไปตามแนวทางของโรคแล้ว โรคก็จะมีอาการกำเริบเสมอไป จนถึงกับผู้เป็นโรคทนอยู่ไม่ได้ต้องตาย แต่ยาเป็นเครื่องฝืนกับโรคแก้กันกับโรค โรคต้องบรรเทาลง เมื่อถูกกับยา จนกลายเป็นคนปกติได้ หายจากไข้จากป่วย เรื่องธรรมะ ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่า เราเป็นผู้ปฏิบัติซึ่งเป็นนักบวชด้วยแล้ว ไม่มีการฝืนจิตฝืนใจ ฝืนตัวเองต่อหน้าที่การงาน ฝืนตัวเองต่อการหลับการนอน ต่อความภาคเพียร ฝืนตัวเอง ต่อการอยู่การกิน การใช้การสอย การไปการมา การประพฤติทุกด้านแล้ว ไม่มีอันใด จะเป็นเครื่องหมายของสมณะ ที่ดีงามให้โลกได้กราบไหว้ และตัวของเรา ก็ได้รับความร่มเย็น พยายามฝึกใจของเราให้ได้ ใจมีความละแคะระคาย อยู่กับอันใด ซึ่งเป็นของที่ควรอย่างยิ่งแก่จิตเห็นว่าไม่ควร พยายามฝึกฝนจิตลงให้ได้สนิทกับสิ่งที่ควรในธรรมะ แต่ตนเห็นว่า ไม่ควร ตามความเห็นของตน ต้องพยายามฝึกพระพุทธเจ้า ท่านฝึกมาจนพอตัว เรียกว่า รอดตาย จึงได้เป็นศาสดา พวกเรานี้ ได้ตามร่องรอยของพระพุทธเจ้า ได้อาศัย พึ่งร่มพึ่งเงา พระบารมีของพระองค์ ไม่มีสิ่งใด ลำบากยากเย็นเข็ญใจ สถานที่อยู่ ก็มีพออยู่พออาศัย เครื่องใช้ไม้สอยก็พอเป็นไปตามเพศของพระ ซึ่งไม่ใช่เพศแห่งเศรษฐี อาหารการขบการฉัน ก็เป็นมาจาก ศรัทธาญาติโยมของเขา เขาเป็นคนคนหนึ่ง เขารับได้ เราต้องรับได้ เพราะเรา เป็นนักฝึกฝนตัวเอง ฝึกฝนใส่อาหารการฉันไม่ได้ ไม่มีทางเดิน เพื่อตามเสด็จพระพุทธเจ้าได้เลย นี่เราต้องคิดอย่างนั้น เราอย่าให้อ่อนแอลงไป เรามาอยู่นานเท่าใด ยิ่งจะทำให้ใจเราอ่อนแอลงไป ไม่ใช่ผู้มาศึกษาเพื่อความเข้มแข็ง เพื่อความรู้ความฉลาด เพื่อการดัดแปลงตนเอง แต่เป็นไปเพื่อความอาภัพของตน ไม่ใช่ทางเดินของพระพุทธเจ้า แม้ผู้เป็นครูเป็นอาจารย์ ก็หมดทางที่จะสอน ไม่ทราบจะสอนได้ยังไง สอนลงไป ไม่เห็นผล ไม่เห็นประโยชน์ มีแต่ความอ่อนแอลงไปเป็นลำดับลำดับ การจะสอนธรรมะแต่ละครั้งแต่ละคราว ก็ต้องคิดแล้วคิดเล่า เพราะธรรมะไม่ใช่เกิดมาจากการทำเล่น ความรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่รู้อย่างง่ายๆ เพราะไม่ได้ปฏิบัติอย่างเล่นๆ แต่ปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจัง จึงเห็นจริงเห็นจัง ในธรรมะจริงๆ แล้วมาสอนโลก จะสอนอย่างเล่นๆ ได้อย่างไร ต้องสอนจริง ทีนี้ ครูอาจารย์ที่ปฏิบัติตามหลักของพระพุทธเจ้า ตลอดสายจนกระทั่งถึงบัดนี้ ท่านก็ปฏิบัติจริงๆ เมื่อท่านรู้อย่างไง ท่านจะสอนต้องสอนจริงๆ ไม่ได้สอนเล่น เพราะไม่ได้ทำเพื่อเล่น การสอนต้องสอนจริงๆ ผู้มาศึกษาที่ศึกษาเพื่อเล่นๆ ลูบๆคลำๆ ใช้ไม่ได้ การฝึกก็ฝึกตัวของเราเป็นสำคัญ หลักธรรมะ ไม่มีอันใดที่จะสงสัยแล้ว เป็นของบริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากเราผู้มาปฏิบัติธรรมะเท่านั้น ยังไม่บริสุทธิ์ทางกาย ทางวาจา ทางใจของเรา ฉะนั้นเราจึงควรน้อมจิตน้อมใจของเรา ที่มีทั้งเปลือก ทั้งกระพี้ ทั้งรากแก้ว รากฝอยเต็มอยู่ในหัวใจนี้ เข้าสู่ธรรม เพื่อธรรมะนั้นจะได้ชำระซักฟอก คือฝึกฝนอบรมตนเอง ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า จึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเป็นลำดับ นี่หลักของผู้มาศึกษา ถ้าตั้งใจรู้จริงเห็นจริงในธรรมะของพระพุทธเจ้า เราอย่าทำเล่น อย่าปฏิบัติอย่างเล่นๆ เพราะธรรมะทั้งหมดไม่มีธรรมะเล่นแต่บทใด ผู้สอนก็ไม่ได้สอนแม้แต่บทหนึ่ง บาทหนึ่ง คาถาหนึ่ง เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้า มาจนกระทั่งสุดท้ายปลายแดน ไม่มีธรรมะบทใด ที่จะสอนเล่นๆ กล่าวเล่นๆ ปฏิบัติอย่างเล่นๆ มีแต่ธรรมะเป็นของจริง ซึ่งออกจากการปฏิบัติจริง ผู้สอนก็สอนจริงๆ ผู้ปฏิบัติจะทำแบบเล่นๆ ใช้ไม่ได้ ไม่เข้ากับหลักธรรมะ เราจะหาสาระ แก่นสารได้อย่างไร เป็นส่วนหนึ่ง ของการเทศนาอบรมพระ ของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ณ วัดบ้านตาด เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2509